เดือนละอีก2 วันนี้ก็เดือนละเริ่มเข้าตั้งวันที่3
ดูดิต้นกล้วยตายหมดเลย
หลังในเลย
ได้
พี่จุกกำลังอยู่ในน้ำพอดี
โอเคโอเค
พื้นมิดบ้านแล้วมันเป็นพื้นดั้งเดิม
นี่เขาอยู่ยังไง
อันนี้เขาขึ้นไปนอนอันนี้เขาร้านก๋วยเตี๋ยว
2003 2007 อะไรเนี่ย
2,300ตั้งไหน
นี่ เอาพายชี้นะนี่คือ 2003 ถ้าขึ้นมา2004ก็ประมาณนี้
อ่า ครับ อ่า
ถ้า2005ก็อาจจะอย่างนี้
อ่า
แต่ระดับ 2003 ของปีเนี้ย
กับ
กับ 2007
4 ปีที่แล้ว 2008 ตอนนี้ห่างกันนิดเดียวฮะปี
เท่ากันเลย 2008
อืม
2008ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยประมาณขนาดนี้เนี่ยห่างกันนิดเดียวเองครับระหว่าง2003กับ 2008 4 ปีไม่กี่เซน
ไม่กี่เซน
ลงมาเก็บอะไรอะป่ะ
เนี่ยมาดู ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะลงมาเนี่ยเรือไม่มีก็เลยมาดูว่า อะไรมันจะนั่นมั่ง
เหรอ
เมื่อเช้านั่นยังไม่ถึงขนาดนี้
อ๋อกลัวของลอยเหรอ
จ้ะ
น้ำขึ้นไหมยาย
ขึ้น
ขึ้นเหรอ
วันนี้ขึ้นนะกำนันขึ้นเยอะด้วย
ขึ้นเยอะไหม
เหรอ
แล้วของที่หนุนไว้ใช่ไหมอันเนี้ย
หนุนน้อยทำร้านไว้แต่มันก็ไม่พ้นน่ะ
อืม